เอาสองกองก็หกสิบเดี๋ยมไปใกลๆหน่อยนะค่ะนี่วีีปละโอ้ปลาดินอ่ยโยนไปไกลๆเลยนะคะโยนไปไกลๆเลยเนี่ยเห็นไหมเด็กน้อยมีงกำป้ค่ะขอบคุณค่ะเออพี่ยเจี่ีเจียีเจียีมีอะไรบ้ามีดไวจีแหละตัวพีได้ จ h few VIP ละพีกอย่ไปตรงันดเพราะว่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวนักท่องเที่ยวมาแล้วมันก็จะอยู่มันตรงมันใดนี่เอาให้ให้เขาหน่ยบุ้งให้เลยให้เลยลูกให้เลยอ่ะไ่ไหเอาไให้ใเลยไปเอะไปเถอะเถอะช่วยบีไปเถอะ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 เอะไปเถอะไปเไปเถอะไเอะไปเไเอะเถอะไเะไปเถอะเะไปเถอะเลอะไปเถอะไปเถอะเลอะไปเอะเะไปเถอะไปเถเอะไปเอะไปเถอะไเถอะไปเเถอะไปเเถอะไปเถอะไปเถเถอะไปเถอะไปเลยไปเถอะไปเลยเถอะไปเถอเถอะไปเเถอะเอเอ ơ của quay chuyện ờ làm là mát ra là ừ mát là ờ ờ ơi ờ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  အရင်ချူအ yani ောင်အဖော်ဆက်ပူမယ်။အရင်ချူအောင်လာပူ။တိရစီ။အေး20လောက်လိုရှိတယ်။ဆွဆွ။ဆွဆွ။ Okay. ဒီအဖော်ရအောင်လားဒီအော်ဒီရလား။လာ။ဝါ။ဘယ်မှာလဲကွ။ဘာသာကြမ်းလည်းမပြောဘူး။နည်းနည်းနဲ့ရပါတော့။ပြောရတယ်ပဲ။ဒီရောကွာ။အွားဘာလည်းကြီးပြောရတယ်။

เออชวยเลซวยดีบาดีอร่อยกาได้ค่ะก็จะได้เนาะเยอะสุดอ่ะก็มีอาเป็นนี่ซีโซนี่ตัดฟองออกนะกดชงวิวจบนึงว้าใส่แตงนี่บ่ยากวะเลยเค้ามาตีบูเลย แตลิขลิบ้าตันอันนี้เราไปลว้ามูยเอานี่ปูลาเนาะนี่ปูดอปูอะไรอืมก็นี่ปูพี่จี้่อืมใยญ่ใหญล

မေမ oh, oh, hey ေမေပိုက uh ်ဆိုအောင်အေးဒီဆက်တီးဒီမအဲဒီမဘယ်နေရာရော့နာတာလီရမမရေးဆိုမမရေးနာတာလီရလေဟွရှိုက်ကိုရတယ်ဒီမအောင်မြင်ပါစေညနေငယ်မှာလဲရှိတယ်ဟုတ်လားမြန်မာအချစ်နံပါတ်7တဲ့ဒီမှာညဝအချစ်နံပါတ်7 ဒီမှာတော်ဝင်မအချစ်နံပါတ်30ဒီမှာဒီမှာတော်ဝင်မအချစ်နဲ့ပါ30ဟာဒီမှာရှိတယ်ကရင်မအချစ်နဲ့ပါတဲ့တယ်ဒီမှာတော်ပေါ်ပါလားတော့ဒီနွားသားလေးပဲသေမောကြတယ်မမကြီးမမကြီး

คมพระ คนตาค่ะช <54. S 2> th ีนเนไ่แลสุดาไต่ไต่เลยอ่ะอาปีศาต่เลยอ่ะเลยทุกกาเรีวเนเน่เกาด้ยอปนีเราเลยข้าไม่มีอนเรไม่ยชจิบไเออไปิเาใชะไรกาเนี้ยเออโควมเราเอาเกาเราไปละเราไปตื้นหนักดีพี่นเราใช้ อไรนวไตัวจดาเล่ะ่นี้อะไพี่นาเนู่้อะค่้าวดาไล่ผู้พใตไล่ผู้โเชกันนาปีเชกันนปคุ่น้นอะอาปวะยาอะไรเชกันนทะไมันมีล้องย่ลีต้องย่คนนี่ยลีต้องคนนัไล่ผู้เชกันนาปีบ่ไล่ผูู้ ซอมเราเนี่ยหันและแผงกายละใช่แล้วแล้วฟูฟูเช็คกันนปีแล้วฟูฟูแต่งงานแล้วแต่งานดีชิ่เลยเล้วฟูฟูใส่ยีน่ตาวมอกุจัดเลยเหหมว่โคเนตาเล้วผููยส่ชีลาเบียวกะบลาวเบี

要你的对了，我来堆嘛，钱多票啊，接到我了。对对对，接到的了。那、啊、你感兴趣的朋友都是来打。